สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็น EP แรกนะคะที่ครูจัดทำขึ้นมา เพื่อที่จะเป็นคลิปวิดีโอประกอบการสอนเนาะให้นักเรียนได้ทบทวนนะคะ เอกสารแรกนะคะที่นักเรียนได้รับไปแล้วนี่คือเอกสารของลำดับและอนุกรม อันนี้เราเรียนจบแล้วล่ะนะคะ แต่วันนี้นะคะมาทบทวนกันเนาะสิ่งแรกนะคะก่อนที่จะเรียนเรื่องนี้เลยก็คือหัวข้อเนี่ยลำดับนะคะ ก่อนอื่นทุกคนต้องไปรู้ความหมายของลำดับก่อนนะคะทุกคนความหมายของลำดับ ลำดับถ้าพูดให้ง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลยก็คือเป็นกลุ่มนะคะ เป็นกลุ่มของจำนวนที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยมีกฎเกณฑ์อย่างใดอย่างหนึ่ง นี้ นะคะลำดับเนี่ยเราเคยเรียนมาตั้งแต่ม.5 แล้วนะคะ ทีนี้ลำดับเขาก็จะแบ่งออกเป็น2แบบหลักๆเลยก็คือมี ที่เขียนให้อยู่ในรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็เขียนให้อยู่ในรูปทั่วไปแบบนี้ จะเห็นว่าแบบแรกนะคะ แบบแรกเนาะก็อันนี้ก็จะมีความหมายว่าพจน์ที่1พจน์ที่2พจน์ที่3อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พจน์ที่4คือไปเรื่อยๆจนถึงพจน์ที่ n นะคะ อันนี้เขาจะเรียกว่าลำดับจำกัดนะคะลำดับจำกัด นี่ลำดับจำกัด ส่วนอีกอันนึงนะคะ ถ้าเราเขียนให้แบบนี้ก็คือมีพจน์ที่1พจน์ที่2พจน์ที่3พจน์ที่4คือไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน มันไม่มีที่สิ้นสุดเลย เขาก็เลยใช้จุด3สุดแบบนี้ มีจำกัดก็ต้องมีอะไรคะลำดับอนันต์นั่นเองนะคะ นี่แบ่งออกเป็นทั้งหมด2กลุ่มใหญ่ๆเลยนะคะ ทีนี้นะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะครูเพิ่มให้ก็คือถ้าสมมุติว่าพจน์ที่ n นะคะ ก็คือ a ห้อย n เนี่ย ถ้าเรารู้พจน์ที่ n แล้วนะคะ เราจะสามารถนะคะ เราจะสามารถหาได้ทุกพจน์เลย เพราะว่า n ของเราเนี่ยมันเป็นจำนวนนับเนาะ โอเค ทีนี้ไปดูตัวอย่างดูนะคะ ยกตัวอย่างที่1นะคะ เขาบอกว่าจงหา4พจน์แรกของลำดับนี่ an เท่ากับ 3n ลบ2ก็คือพจน์ที่ n ของเราคือ 3n ลบ2เนี่ย เราเนี่ยรู้พจน์ทั่วไปแล้วแปลว่าเราสามารถหาพจน์อื่นๆได้เลย เขาให้หา4พจน์แรกเนาะ เราก็เขียนลงเลยค่ะ 4พจน์แรกก็คือมี พจน์ที่1นะคะ ก็แค่การแทนค่านะคะ แทนค่า n เป็น1ก็แทนค่าลงในพจน์ทั่วไปแล้วก็คือ3คูณกับ1นะคะ ลบด้วย2แบบนี้ค่ะ ก็จะเท่ากับ3ลบ2ก็เท่ากับ1แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูพจน์ที่2นะคะ พจน์ที่2 4พจน์แรกเนาะ ก็แทน n เป็น2ก็คือ3คูณ2นะคะ ลบกับ2ก็เท่ากับ6ลบ2ก็เท่ากับ4แบบนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน ส่วนพจน์ที่3นะคะ ก็คือการแทนค่า n เป็น3ก็คือ3คูณ3ลบ2เท่ากับ9ลบ2เท่ากับ7แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะพจน์สุดท้ายนะคะก็คือ a ห้อย4อย่างเงี้ยค่ะก็คือแทน n เป็น4นี่ก็จะเป็น4 3 12ลบกับ2ก็เป็น10แบบนี้ค่ะเราก็จะได้4พจน์แรกเป็น1 4 7 10นั่นเองนะคะทีนี้ถามว่าถ้าคุณครูต้องการหาพจน์ที่100อย่างเงี้ยได้เท่าไหร่เอ่ยคอมเมนต์บอกคุณครูหน่อยนะพจน์ที่100ก็คือการแค่การแทนค่า n เป็นเท่าไหร่คะ n เป็น100แค่นั้นเองนะคะอันนี้คือการหา4พจน์แรกเนาะในกรณีที่เรารู้พจน์ทั่วไปแล้วทีนี้มาดูตัวอย่างที่2เลยค่ะตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2นะคะเขาบอกว่าให้หา4พจน์แรกเหมือนเดิมเนี่ยเรารู้พจน์ทั่วไปแล้วก็คือn ลบ1คูณกับ n บวก1นะคะ เราก็แทนค่าเลยค่ะ4พจน์แรกเนาะก็คือมี a 1นะคะ แทนค่า n เป็น1ก็คือ1ลบ1นะคะคูณกับ1บวก1แบบนี้นะคะ1ลบ1ก็เป็น0 1บวก1ก็เป็น2คูณกันก็เป็น0แบบนี้ค่ะต่อไปหาพจน์ที่2นะคะพจน์ที่2ก็คือ n เป็น2 2ลบ1คูณกับ2บวก1ค่ะ2ลบ1ก็เป็น1 2บวก1ก็เป็น3แบบนี้คูณกันก็เป็น3ค่ะต่อไปพจน์ที่3แทน n เป็น3ค่ะ3ลบ1นะคะคูณกับ3บวก1แบบนี้ค่ะ ก็จะได้เป็น3ลบ1ก็เป็น2 3บวก1ก็เป็น4แบบนี้เท่ากับ8และต่อไปนะคะ a4 นะคะก็คือแทนค่า n เป็น4ก็4ลบ1นะคะคูณกับ4บวก1นั่นเองก็จะได้เป็น3คูณกับ5ก็เท่ากับ15นั่นเองค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวอย่างที่2เนาะดังนั้น4พจน์แรกเราอาจจะสรุปไว้ก็ได้ดังนั้นนะคะ4พจน์แรก ของลำดับคือ นี่มี0 3 8 15นั่นเองแค่นี้เองนะคะ โอเคเนาะสำหรับตัวอย่างที่2ก็ผ่านไปนะคะไปดูหน้าถัดไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะที่ให้ทุกคนได้ฝึกคิดฝึกทำนะคะก็เป็นการบ้านเนาะเดี๋ยวครูก็จะมาขอเฉลยหน่อยว่าข้อนี้นะคะทำได้ยังไงเอ่ย ลองดูนะให้หา4พจน์แรกนะคะก็ a1 เขียนไว้เลยก็คือการแทนค่าเฉยๆนะคะ ก็เป็น2ยกกำลัง1หารด้วย3ยกกำลัง1แบบนี้ก็เป็น2ส่วน3ส่วน a2 นะคะก็คือ2ยกกำลัง2หารด้วย3ยกกำลัง2แบบนี้ค่ะ2กำลัง2ก็เป็น4 3กำลัง2ก็เป็น9นะคะต่อไปนะคะเขาให้หา4พจน์แรกเนาะa3 เลยค่ะ a3 นะคะก็คือ2ยกกำลัง3หารด้วย3กำลัง3ค่ะ2กำลัง3คือ2คูณกัน3ตัวก็เป็น8 3กำลัง3คือ3คูณกัน3ตัวก็คือ3คูณ3คูณ3นะคะ3 3เป็น9นะคะ9 3ก็เป็น27แบบนี้ก็ได้ละต่อไปนะคะพจน์สุดท้ายก็คือพจน์ที่4นะคะก็คือ2กำลัง4หารด้วย3กำลัง4ค่ะก็คูณดู เมื่อกี้2คูณกัน3ตัวก็เป็น8ใช่ไหมถ้าเราต้องการ4ตัวก็คือเอา8ไปเพิ่มคูณเพิ่มกับอีก2ก็เป็นเท่าไหร่คะ16นั่นเอง อันนี้นะคะ3คูณกัน3ตัวเนี่ยเมื่อกี้ได้27ถ้าต้องการ4ตัวนะคะ27ไปคูณกับ4เพิ่มอีกเลยก็เป็น28นะคะทด2 8 9 10ก็เป็น1 0 108นะคะประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคเนาะนี่4พจน์แรกนะคะ นี่ก็ อีกอันนึงนะคะก็4พจน์แรกนะคะเหมือนกันก็แทนค่าเลยค่ะมี a 1นะคะเท่ากับลบ2ยกกำลัง1ทั้งหมดยกกำลัง1ก็เป็นลบ2ส่วน a 2ก็แทนค่าลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2ก็เป็น4นะคะส่วน a 3ก็คือลบ2ทั้งหมดยกกำลัง3คือลบ2คูณกัน3ตัวแบบนี้ เนี่ยค่ะทุกคน นี่ลบ2คูณกับลบ2ก็เป็น4ถูกปะและ4ไปคูณกับลบ2นะคะก็เป็นลบ8แบบนี้ค่ะ a 4ก็ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง4ค่ะคือลบ2คูณกันกี่ตัวคะ4ตัวแบบนี้ นี่ นะคะ ก็จับคู่คูณกันเลยค่ะ เมื่อกี้เราคูณแล้วเนาะว่าลบ2คูณกัน3ตัวเมื่อกี้ก็คือลบ8เราสามารถเอาลบ8ไปคูณกับลบ2อีกได้เลยก็คือเป็น16นั่นเอง ข้อนี้ก็ตอบแล้วค่ะ4พจน์แรกก็คือมีลบ2มี4มีลบ8แล้วก็16นั่นเองเนาะ อันนี้ก็เป็นความหมายของลำดับนะคะเราสามารถหา ได้ทุกพจน์เลยเมื่อเรารู้พจน์ทั่วไปพวกนี้แล้วนี่มีพจน์ทั่วไปแล้วเราก็สามารถที่จะตอบได้ทุกพจน์เลย นะคะ โอเคเนาะทีนี้นะคะ ลำดับในคลิปถัดไปนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะสอนลำดับเลขคณิตเนาะตามคลิปถัดไปได้เลยค่ะ